ขณะนี้แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีหลังจาก หลวงตา บุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับท่าน แวะเข้าพัก แวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มเอสโซ นะครับตอนนี้ท่านก็ธุดงค์ต่อแล้ว นะครับ มีหลายขวดเลย คุณพ่อท่านมีน้ำผึ้งหลายขวดเลยครับมาถวายหลวงตา นะครับเนาะ
สาธุ สาธุ แล้วอะไรหาเมื่อกี้มีแฟนคลับถามหาน้ำจิ้ม
ฮะ เมื่อกี้บอกคุณแม่อ๋อ เมื่อกี้
ถามจากพี่ป๊อกอ่ะ
อ๋อ ผมเข้าไปที่ปั๊มเมื่อกี้นี่ นะครับ อ่าคุณแม่ท่านบอกว่าเมื่อกี้นี่มี อ่าญาติธรรมมาถามหาตั้มดั้มซิ่งนะครับ ก็ถ้าเจอนะครับญาติธรรมท่านไหนที่เจอได้ดูคลิปผม ได้ดูคลิปตั้มดั้มซิ่งหรือวิดีโอตั้มดั้มซิ่งนะครับก็ ทักทายผมได้นะครับเนาะเจอ หน้าผมก็ทักทายได้นะครับซึ่งถ้าญาติธรรมไม่ทักทักผม ก็ เอ่อไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับเนาะ ญาติธรรมบางท่านท่านก็จะรู้นะครับว่า ผมคือตั้มดั้มซิ่งนะครับแต่ว่า ซึ่งผมเองก็ไม่เคยเห็นหน้าญาติธรรมเนาะ คนไหนเจอผมก็ทักทายนะครับเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานกันได้เลยนะครับเนาะ เป็นยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนครับ
เอาจับของยกขึ้นเงยหน้าที่หลวงตาเลยนะครับผมสาธุสาธุเงยหน้าขึ้นครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับผม สาธุสาธุ สาธุ หลวงตาผ่านไปแล้ววางเลยนะครับผม สาธุพวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระ
อ่าญาติธรรมจะมีเป็นจุดเป็นจุดเป็นช่วงนะครับ เป็นจุดจุดเป็นช่วงช่วง
ยกได้ยกนะครับยกได้ยกครับตัวตรงๆนะครับผมเงยหน้าดูหลวงตาได้เลยครับผม นะครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับดูหลวงตาได้เลย
อันนี้กับข้าวครับ
สาธุ สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ
ครับสวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน หลวงตาผ่านแล้ววางได้เลยนะครับด้านหลังวางได้เลยนะพี่เด้อวางได้เลยครับ
เอาน้ำผึ้งนั่นน่ะ
อ่า
เมื่อวานผมขอให้หลวงตาผ่าน ตอนเช้าไปใส่บาตรหลวงตามาแล้วครับ ครับ
อ๋อพี่ๆที่ไปรับเมื่อวานใช่ไหมโอ้สวัสดีครับ
ใช่พี่ โอ้ดีคุณตั้มวันนี้ เจอพี่นะครับ
เออพี่เลย
ครับ
ตอนแรกไม่คิดว่าหลวงตาจะผ่านใช่ไหม
ตอนแรกคิดว่าผ่านอยู่แต่ว่าเมื่อวานนี้หลวงตามาไม่ทันไงผมก็เลยต้องไปรับโน่น
รอรอไม่ไหว
ครับ
ไปก่อนเลยเนาะพี่เนาะ
รอไม่ไหวครับ
สาธุบุญนะพี่เด้อสาธุครับผม
ครับพี่
เอา สวัสดีญาติธรรมครับผมทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน เข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาติดตามรับชมได้เลยยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ซึ่งหลวงตาท่านรับสปอนเซอร์แล้วนะครับท่านก็ ให้ญาติธรรมได้ได้ดื่มนะครับเนาะ ถ้าท่านอนุญาตแล้วนะครับก็ดื่มได้เลยนะครับ ดื่มได้เลย นะครับเป็นข้าวปลาอาหาร นะครับเป็นข้าวปลาอาหารหรือเป็นน้ำดื่มนะครับเนาะตามถนนหนทางที่หลวงตาท่านรับแล้ว ท่านบอกว่าหยิบเลยหยิบเลยนะครับ รับไปท่านด้วยนะครับนั่นก็คือว่า หลวงตาให้ดื่มได้เลย นะครับ ครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะตั้มดั้มซิ่งยินดีต้อนรับ ทั้งทางเพจ Facebook ทาง YouTube อ่าตั้มดั้มซิ่ง YouTube ช่องศรัทธาฝากญาติธรรมติดตามเป็นกำลังใจ
สาธุสาธุต้องก้มครับต้องก้มครับเงยหน้าดูหลวงตาได้เลย
นะครับเช้านี้บรรยากาศก็ดีครับญาติธรรมก็มารอกัน ตลอดเส้นทางนะครับญาติธรรมครับ
สาธุเงยหน้าดูหลวงตาได้เลยครับผมสาธุสาธุวางเลยนะวางเลยครับ
จับไว้ก่อนคุณแม่จับไว้ก่อนครับ ครับสิ่งของที่นำมาถวายจับไว้ก่อนนะครับเนาะ
สาธุพวงมาลัยเก็บไว้เลยนะครับ
อ่าต้องจับไว้ก่อน จับน้ำไว้ก่อนครับ อ่าสาธุครับผมนะครับ
วางเลยครับ
ก็สิ่งของนะครับที่เรานำมาถวายนี่เรายกขึ้นก่อนนะครับเนาะยกขึ้น อ่าประมาณหน้าอกครับให้หลวงตาท่านข้อรับเสร็จนะครับ
ตาได้เลยครับผม
อ่าหลวงตาท่านผ่านแล้วนะครับเราก็วางลงได้เลยครับ
บ้านเลยนะครับผม
นะครับ อ่าซึ่ง เราต้องยกขึ้นก่อนนะครับเนาะล็อกยกขึ้นประเคนท่านก่อน ท่านคอรับเสร็จปุ๊บเราก็วางลงได้
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระที่บ้านนะครับวางไว้เลยครับผมวางไว้เลยครับ
หลวงตาผ่านแล้ววางได้เลยครับด้านหลัง
ผ่านไว้เลยครับผม ผ่านแล้ววางได้เลยนะครับ สาธุสาธุ สาธุพวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระที่บ้านที่รถเลยนะครับ
สวัสดี ทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ จับไว้ก่อนครับจับไว้ก่อนครับ สาธุครับผม นะครับบางท่านก็ไม่รู้นะครับเนาะ ก็คือ เราต้องยกขึ้นก่อนนะครับเนาะคนไหนยกได้ยกขึ้นไว้ก่อนคนไหนยกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับ ยกไว้เพื่อที่จะให้หลวงตาท่านรับก่อนนะครับ อ่าครับซึ่ง เดินเนี่ยยังถนนยังลื่นอยู่เลยนะครับ อ่าใส่รองเท้าผ้าใบ เดินตามริมถนนนี่เป็นลื่นๆนะครับ เพราะว่า ฝนตกลงมาครั้งแรกนี่
จับด้วยครับ
พวกคราบน้ำมันนะครับตามถนน
ครับผมสาธุ
นะครับคราบคราบน้ำมันตามถนนนี่ ทำให้ลื่นคุณพ่อจับไว้ก่อนคุณพ่อจับจับจับไว้ก่อนครับ
น้ำก็แบ่งไปได้นะจ๊ะวางของตรงนี้
ครับเนาะก็ เราต้องจับก่อนนะครับสิ่งของที่เรานำมาถวายหลวงตานี่ยายทำทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ จับแล้วก็ยกขึ้น อ่าซึ่งหลวงตาท่านเคาะรับแล้วนะครับ อ่าท่านก็จะเคาะหัวให้เราต่อ นะครับเคาะน้ำก็คือเคาะรับให้ เคาะหัวก็คือเคาะให้พร
เก็บไว้บูชาพระที่บ้านที่รถเลย
นะครับ
ผมสาธุวางไว้เลยครับผม
เคาะหัวคือเคาะให้พรนะครับยายทำเนาะ นะครับ สิ่งของที่เรานำมาถ้าเราไม่ยกขึ้นนะครับเราไม่จับไว้นี่ก็คือ เอ่อเหมือนกับที่ผมเคยบอกนะครับก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้ถวายท่านนะครับ เราต้องยกขึ้นให้ท่านเคาะให้หรือไม่ก็จับไว้ได้ถ้ามันหนักนะครับ ท่านเคาะก็คือท่านรับให้แล้วนะครับส่วนท่านเคาะหัวก็คือ ให้พรนะครับยายทำเนาะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับยายทำ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับ ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะอย่าลืมนะครับยายทำ อ่าตั้มดั้มซิ่งนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสียตั้มเจนีฝากยายทำด้วยนะครับเพจ Facebook ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสียตั้มเจนี อ่า TikTok ตั้มดั้มซิ่งนะครับเข้าไปติดตามให้ผมด้วยนะครับเนาะ กดติดตามได้เลยทุกช่องทางเลยครับยายทำสวัสดีครับ